เรื่องย่อละคร สายรักสายเลือด ศึกใน H Group ปะทะเดือด เมื่อปรินทร์ถูกกดดันจากทั้งบอร์ดบริหารและครอบครัวให้รับผิดชอบหลังมาร์คยื่นฟ้องบริษัท ทำให้อาภาภัทรยิ่งบีบคั้นปรินทร์เพื่อรักษาอำนาจในตระกูล แต่กลับพบว่าศัตรูบางคนใกล้ตัวกว่าที่คิด อีกด้าน มนมีนาต้องการสืบเบื้องหลังการตายของเหมย แม่ของเมคิน และมั่นใจว่า มูลนิธิคือกุญแจสำคัญ โดยไม่รู้ว่ากำลังถูกใครบางคนสะกดรอยตาม ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์พ่อลูก ระหว่างเจ้าสัวหวังกับมาร์คและดีแลนใกล้ถึงจุดแตกหัก เมื่อแต่ละคนเริ่มเปิดไพ่ลับของตัวเอง เมื่อชื่อเสียงของ S Group เริ่มสั่นคลอน เพราะข่าวอื้อฉาวของมูลนิธิ แต่ข่าวรั่วยังไม่น่ากลัวเท่าใครเป็นคนปล่อย และใครที่กำลังเล่นเกมอยู่ข้างหลัง ในขณะที่ปรินทร์และอาภาภัทรใช้โอกาสนี้เดินเกมล้มฝ่ายตรงข้าม หวังกำจัดปราโมทและนวลจันทร์ที่กำลังดิ้นหนีจากหายนะ เพราะสิ่งที่ตัวเองก่อ ระหว่างนั้น มาร์คเริ่มเข้าใกล้ความจริง เรื่องการตายของแม่ แต่ยิ่งเข้าใกล้ สิ่งที่เขาไม่อยากรู้กลับยิ่งชัดเจน เมื่อมนมีนาถูกดึงเข้ามาเกี่ยว ส่วนดีแลนแตกหักกับมาร์คและพร้อมทำลายทุกอย่าง เพื่อให้โลกจำว่า เขาก็เจ็บเป็น ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ